สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ๋าไปเบิ่งของมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าห้ามพลาดเด้อว่าซั่นแนวทางเด่นล่างงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเด่น7มา78นะคะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น9ล่างเนาะค่ะเนาะ เด่น9 9อีหยังกะจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเด่นล่างนะคะพี่น้องปากกากับเบิดแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าจะเขียนอันตัวเลขปากกาซื้อมา4บอกเบิดพร้อมกันทั้ง4บอกเลยเนาะพี่น้องทั้งปากกาทั้งสมุดเปียงอาหลีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนว่าสั้นปักหลักหน่วยบนงวดที่แล้ว6นะจ๊ะแต่ว่างวดนี้เป็นงวดแรกเด้อค่ะเด้อที่พี่น้องที่ยายไพ่ลงให้เบิ่งเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า หน่วยบนอยู่ที่3เนาะค่ะ หน่วยบนอยู่ที่3มีผู้ใดมีหลัก10ดีกะจวดจาดได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเน้นเวลาแล้วเนาะเวลาบอกว่าชุดเน้นงวดนี้อยู่ที่692และกะ92ข้างล่าง69เนาะค่ะสำหรับแนวทางชุดเน้นเวลาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างว่าซั่นพี่น้องคะเด่นล่างว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นล่างอยู่ที่ว่าซั่นงวดที่แล้ว5กับ8เนาะจ้ามา8เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า0กับ2เนาะค่ะ0กับ2มาตัวว่าซั่นพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็ค่อยว่ากันคันบ่มักก็ผ่านนะคะพี่น้องค่ะค่อยว่ากันไปตามสูตรนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าดับหลัก10ละดับหลัก10ข้างเทิงเนาะสำหรับแนวทางของแอดจีระนันเนาะค่ะงวดที่แล้วดับ0มา6เนาะจ้ะงวดนี้ดับ3ดับเฉพาะหลัก10เด้อค่ะพี่น้องเด้อมวนกะมักกะมวนว่าซั่นมักกะจวดจาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดจีระนันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนวิ่งบนแนวทางของแอดชัยกุลเนาะค่ะแอดชัยกุลแล้วบอกว่าเด่นบนงวดที่แล้วว่าซันเด่น6กับ1มา6เนาะจ้ะเนาะงวดนี้9กับ4มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซันพี่น้องคะเอามากับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะค่อยจวดจาดตามเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า 10 หน่วยบนเนาะจ้ะน่าจะเป็นแนวทางของแอดบุรินเนาะค่ะเนาะ10 หน่วยบนเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องงวดที่แล้ว5 6 7มา6หลักหน่วยเนาะจ้ะงวดนี้6กับ7 6กับ7เด้พี่น้อง6กับ7แค่2ตัวเท่านั้น บ่มา10กับมาหน่วยว่าซั่นต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางรางวัลที่1ท้ายรางวัลที่1 3ตัวบนแนวทางของแอดไผ่บรรเลงเลขเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้ คำเตือนว่าซั่นจ้ะพี่น้อง3ตัวบน3ชุดตรงว่าซั่น เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าพิจารณาดีๆเด้อก่อนจะไปใส่งานว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเนาะ581หลักร้อยเพิ่นมีอยู่5 6 7เนาะหลัก10มีอยู่ที่8หลักหน่วยมีอยู่ที่1เนาะ5 8 1 6 8 1 7 8 1 3ตัวบนตรงเนาะคะสำหรับแนวทางของแอดไพผู้ใดมากระจวดจาดตามเพิ่นใดเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างนะคะพี่น้องคะว่างไปตามสูตรเด้อพิดถือบ่ว่ากันว่าสั้นงวดที่แล้วเด่น8 2 6เนาะจ้ะมา8เนาะค่ะเนาะงวดนี้0 2 6นะคะพี่น้องคะถ้า6ติดดับเหลือแค่2ดังเม็ดทรายเนาะพี่น้องเนาะเด่นล่างดังเม็ดทรายเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่น เจอกันว่าสั้น1 เมษาว่าสั้นพี่น้องคะงวดที่แล้ว หลัก10บนงวดที่แล้วนะคะพี่น้องคะหลัก10บนมาเบิ่งค่ะพี่น้อง งวดที่แล้ว2 2 6 7มา2เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า156บ่พี่น้อง156คือ1 156นะคะ10บน1 เมษาคนไต่สายด่วนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบนแอดมาเมิดเนาะ10หน่วยบนงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่า1งวดที่แล้ว1กับ0หลุดเนาะจ้ะงวดนี้3กับ2เนาะค่ะพี่น้องค่ะ3กับ2มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพิจารณาไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็ค่อยจวดคันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดมาเมิดเนาะค่ะ10หน่วยบนเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหวยชุมแพว่าสั่นเด่นที่สุดว่าสั่นพี่น้องจ้ะเพิ่นบอกว่า6 1 6 2และ63เนาะจ้ะเอาแคปหน้าจอเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็ค่อยว่ากันตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างเนาะค่ะดับล่าง4589เนาะจ้ะไม่มาล่างว่าสั่น4589บ่มาล่างเนาะสั่นพี่น้องคะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นโตเดียวเน้นๆ8558อ้ายแพ้เขาเพราะเจ้าลำเอียงว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดบอลมหาเฮงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเลขเด่น3ตัวอยู่ที่928เนาะจ้า2ตัวอยู่ที่28 29 89ข้างล่าง27นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดบอลมหาเฮงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวล่างมาครบเลยพี่น้องทั้ง2ตัวล่างและ3ตัวเทิงของแอดไพเนาะงวดที่แล้วแอดไพสูตรนี่เพิ่นตัดดับเพิ่นตัดเด่นออกเนาะพี่น้องเพิ่นตัดดับออกก็เลย78บ่ได้มาเนาะสูตรนี่เนาะมาตามต่อจ้าสูตรนี่เพิ่นบอกว่า24 25 34 35 44 45เพิ่นฟัน35เด้อพี่น้องเด้อ สักฟัน35กับ45เนาะเอามากระจวดจ้าตามเพิ่นเลยเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดไพเนาะ มักตัวใดก็ค่อยว่ากันไปตามสูตรเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่น อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแต้มล่างพี่น้องค่ะแต้มล่างของแอดวิรัตเนาะงวดที่แล้วแต้ม5ว่าสั่นเนาะจากเขาแต้ม5เนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า780123 780123แต้มล่างนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งเด่นบนตัวเดียวเนาะค่ะเนาะเด่นบนตัวเดียวงวดที่แล้วให้2นะจ้างวดนี้ให้3นะคะสำหรับแนวทางของแอดวิรัตเนาะมากระจวดจ้าตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นนะคะพี่น้องมักตัวใดกระจวดตัวนั้นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางน้องมาคนเดียวว่าสั่นอันนี้วิ่งล่างตัวเดียวแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากลางลาวเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์เสือคิมชากลางลาวเพิ่นบอกว่าหามาลางว่าสั่น5ก็จะเป็น3หาบ่พี่น้องฮะขั้นมากระจวดจ้าตามแอดไพเลยเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นเน้น3หาเนาะค่ะ มากระพิจารณาตามเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดกระจวดจ้าตัวนั้นล่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับบนว่าสั่นตัวเก่าดับ3เด้อเอาอยู่ว่าสั่นงวดนี้ดับ7บนนะคะสำหรับแนวทางเลขดับแอลเดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนใจรักนะคะพี่น้องคะคนใจรักว่าสั่นบอกว่าเด่นบนอยู่ที่ว่าสั่นพี่น้อง146 147 16 169 149ข้างล่าง58ตัวเดียวว่าสั่นพี่น้องคะเอามากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เบสพารวยเนาะแอดเบสพารวยเพิ่นให้มาเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องแอดเบสพารวยบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่498เนาะจ้า2ตัวอยู่ที่69 6 98และ68เนาะค่ะมักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะคันบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นพี่น้องคะ เป็นแนวทางของผู้ใดเนาะ เป็นแนวทางของสองตัวบนว่าซั่น สองตัวบน สองตัวบนแนวทางของแอดคมเนาะพี่น้องเนาะ เด่นบนแอดคมว่าซั่นพี่น้องจ๋า เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่ 5 กับ 6 เนาะ งวดที่แล้วมา 6 สองตัวเนาะ งวดนี้เด่นบนอยู่ที่ 7 กับ 8 ว่าซั่น มักกะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า